คนก็สงสัยเฮ้ยจีโน่ไปจีบดารามาได้ยังไง
ไปถ่ายละครด้วยกัน แคร์เป็นนางเอก ส่วนผมเป็นเอ็กต้าไปเป็นหมอในเรื่องนั้น เออเออ
เฮ้ยจริงจริงเหรอเนี่ยเออคุณไปเป็นคุณหมอเฮ้ย
เออ เออผมเป็นคุณหมอ
หมอยีนเงี้ย
เออ
ยังไงยังไง
เออวันนั้นเห็นเขา on อยู่มั้งดึกๆแล้วแล้วก็ทักทักเข้าไปนอนดึกแท้เหลา
เอ้
อะไรเงี้ยอะไร
ยกูชอบอ่ะ
อะไรเงี้ย
นอนดึกแล้ว
นอนดึกแท้เหลาอะไรเงี้ย
เออ เออเออเออแบบ
โอ้ยผมเป็นคนขี้หึงอยู่แล้ว
เออกลัวปะกลัวเขาไหมกลัวเขาไหม
ไม่กลัวไม่กลัวเกรงใจ
ไหน
เราเคยทำในสิ่งที่คนดูชอบชอบแกล้งกันนู่นนี่นั่น
ที่ฝังใจเลยบอกได้ไหมว่าแบบแกล้งประมาณไหน
เคสของส้มมาลี
อุ้ย
ส้มมาลีผมก็รู้สึกยังยังรู้สึกผิด
ผิด จริงเหรอ
ไอ้เหี้ยเขาเสียใจเขาไม่ได้จอยอะไรแบบนั้นแบบเราแล้วตัวผมแบบเห็นอย่างเงี้ยผมไม่เป็นคน sensitive นะเว้ย เอาเลย
เอาเลยมาโอเค
โอเคสวัสดีครับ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 ผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่จิโน่ครับวันนี้ฮะบุก The Snack ครับผมปกติแล้วเนี่ยเวลาเวลาคนที่มาที่ที่นี่เนี่ย
ใช่
ผมเห็นแบบโดนแกล้งเยอะมากนะใช่ปะ
อ้าวไม่แน่นั่งนั่งอยู่อาจจะลอยลอยขึ้นมาก็ได้นะ
แต่ไม่โดนไม่โดนผมผมมั่นใจแล้วเพราะว่าเมื่อกี้เฮียคุณอะ <laughs> กลับไปแล้วกลับไปแล้วแต่ละคนนะเขากลับกันหมดแล้วทีมงานคุณอะเออ
ไม่มีโหพออายุเริ่มขึ้นแบบการแกล้งอะไรแบบเริ่มเออแบบเริ่มเป็นคนดีแล้ว
ไม่หมดแล้ว ไม่ได้นะ เออโอเคจริงๆอ่ะผมได้ร่วมงานกับพี่จิโน่
อ่า
ครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นการร่วมงานกับรถมอเตอร์ไซค์แบรนด์หนึ่งเออ
อ่า สกูปี้ครับ
เอ้ย
นี่เผื่อมาเป็นสปอนเซอร์ได้สปอนเซอร์ติดต่อสปอนเซอร์อย่างงี้
รักป่ะรักรักไหม เอ้ย
นี่ฮะติดต่อขึ้นขึ้นเบอร์เลยขึ้นเบอร์เลยนะ
นี่ เออ คือคือวันนั้นเนี่ยก็เป็น feel อย่างนี้แหละเป็น feel แบบผมเป็นพิธีกรใช่ไหมแล้วพี่จีโน่ก็เป็นแบบเป็นแขกรับเชิญอะไรเงี้ย
อ่า ใช่ใช่ ไปนั่งคุยกัน
เออก็คุยกันแบบนี้เลย
เออเออเออ
มันคุยกันแบบนี้แต่ว่าคุยเรื่องสกูปี้แต่ว่าวันนี้ก็จะมาคุยกันในเรื่องสัพเพเหระทั่วไป
เอาจริงๆนะทุกคนผมบอกเลยว่าผมยังไม่เห็นสักคำถามไม่รู้ว่าผมจะตอบอะไรเหมือนกันเอาว่าทุกคำตอบที่ทุกคนจะได้ยิน
นี่
นั่นก็คือผมแต่งสดๆเลย
นี่
ไม่ใช่เรื่องจริงเลยนะผมแต่ง
ต้องเอาเรื่องจริงมาคุยกัน
เรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริงเออเออเออ
นั่นแหละคือคือจริงๆอ่ะเราจะเห็นพี่จีโน่อ่ะในในมุมที่แบบทำคอนเทนต์แล้วก็ไปตะลุยนู่นนี่นั่นถ่ายคอนเทนต์แบบจะไม่ค่อยได้เห็นพี่จีโน่มานั่งคุยแบบจริงจังใช่ไหมล่ะ
ครับ อ่าอ่า ใช่ พอเวลาแบบจะคุยจริงจังผมแบบไม่ค่อยน่าเชื่อ
เพราะคุณเป็นคนไม่จริงจังอ่ะคุณเป็นไม่จริงจังอ่ะเออ
อุ้ยแต่เวลาแบบทำงานเราก็แบบมีโหมดจริงจังอะไรอย่างนี้อยู่เออแต่ว่า
เออ
ภาพที่ออกไปแล้วจริงจังเดี๋ยวแบบเพื่อนไม่สนุกอะไรอย่างเงี้ยอืมอืม
สนุก อ่าแล้วกับแฟนนี่จริงจังไหม
โอ้ยจริงจังจริงจังดิ
จริงจังอ๋อจริงจัง
จริงจังนี่จริงจังสุดเออจริงจังไม่ได้เลยไม่ได้เลย
อ๋อ อ๋อไม่ได้นะ อ่า โอเคโอเคโอเค
เรียกได้ว่าอยู่บนหิ้ง
เข้าเรื่องเลยแล้วกันเนื่องจากว่าผมอะเป็นมือใหม่มากเว้ยพี่
ครับ โอ้ยเอาอะไรมือใหม่
เป็นมือไม่ไม่ไม่จริงเป็นมือใหม่เนี่ย
ท่านนายกครับอันนี้ใช่ไหม
ไม่นายกเลย ไม่ในในด้าน YouTube ไง
อ่าอ่า
ในด้าน YouTube คือ TikTok จะเป็นแบบสัมภาษณ์ทิปนะครับอะไรเงี้ยแต่ว่าใน YouTube ก็คือจะเป็นสัมภาษณ์จริงๆนะ
อ่าอ่าอ่า อ่างั้นงั้นต้องมองตรงนี้ไว้
แต่ไม่ต้องมองแต่เราก็คุยกันอย่างนี้แหละเออ
อ่าอ่า
คุยกันอย่างนี้แหละคือผมอะวันนี้จะมาดูดวิชาดูดวิชาอาจารย์จีโน่
เออ จะมีอะไรให้ดูดพวกวันนี้
เริ่มเข้ามาในวงการยูทูบเบอร์เริ่มต้นจากอะไรยังไง
โอ้โหถ้าเอาเริ่มต้นจริงๆคือผมได้โอกาสจากพี่บี้เดอะสกา
เริ่มเลยอะ คนแรกเลย
ใช่คนแรกเลยเป็นเป็นอาจารย์คนแรก
ก็เอางี้ก่อนที่จะเป็นจะรู้จักกับพี่บี้ทำอะไรอยู่ตอนนั้น
ทำอยู่กับเพื่อนเป็นฟรีแลนซ์เออในตอนนั้นก็แบบรับ
เออ อ่า แล้วแล้วตอนนั้นทำ YouTube ยังยัง
ยังยัง
ทำพวก
รับผลิตรายการส่งช่องห้าบ้างส่งอะไรอย่างเงี้ยเออเออรับรับผลิตรายการ
อ่า อ๋อผลิตรายการเอง อ่าก็คือมี production
แล้วทีนี้พอทำไปได้สักแป๊บตังค์ไม่พอ
เฮ้ย
<laughs> เพราะว่าฟรีแลนซ์
คือตังในทีม
เออตังค์ในทีมแล้วแบบมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นอ่ะ
เออ เออเออเออ
คือโหฟรีแลนซ์มันก็เก่งๆกว่าเรามันก็มีเยอะแยะมากเออคู่แข่งมันก็เยอะแล้วแบบมันมันไม่ได้เติบโตอะไรเงี้ยเท่าที่ควรให้แบบเฮ้ยถึงเวลาที่เราต้องแยกกันก่อนเว้ยมันไม่มีตังค์กินเบียร์นะเว้ย
คือแม่งคู่แข่งเยอะ อืม เออ
ไอ้เหี้ยมันถึงเวลาแล้วเว้ย ที่เราแบบ
สำสำคัญคือไม่มีตังค์แดกเหล้า
แม่งแม่งต้องแยกแยกกันไปก่อนทีนี้อ่ะผมไปได้งานแบบเป็นอ่า
เออเออเออ
produce สารคดีสารคดีที่เปิดในสนามบินอ่ะโปรโมทประเทศไทยโปรโมทอาเซียนอะไรอย่างเงี้ยเออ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 อ่ะแล้วเนี้ยเพื่อนในผมคนหนึ่งก็คือมันได้เข้าไปทำกับพี่บี้เดอะสกา
อ่าอ๋อ โอเคโอเคเข้าใจเข้าใจอ่าอ่า อืม
เป็นครีเอทีฟจนวันหนึ่งมีโปรเจกต์ของพี่บี้ที่พี่บี้เขาจะทำแบบเป็นซีรีส์ขึ้นมาในช่อง
อ่า
ไลน์ ที วี พอปุ๊บเพื่อนผมก็เลยบอกไปแนะนำกับพี่บี้เพื่อนเออมีเพื่อนแม่งโหเขียนบทเก่งมากเลย
มีเพื่อน เออเออ เออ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 
นู่นนี่นั่นเรียกไปคุยโอ้ผมเก่งมากครับ
หมายถึงว่าเราโปรโมทด้วยเออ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 
เออเราก็โปรโมทตัวเอง คือตอนนั้นบอกเลยว่าผมโม้พี่บี้มากเขียนบทกูก็เขียนไม่เป็นโอเคพี่จะให้อยู่ทำเรื่องบทเรื่องนี้มานะเออสิบตอนโอ้ยได้ครับสบายมากเขา
อ่า แต่ว่าในใจนี่คือ
ปุ๊บเขาไป search Google วิธีเขียนบทหนัง
อ๋อ
จริงอันนี้จริงเขาไป search Google
คือไปไปโม้เขาว่า
เออ
เขียนได้สบายพี่แต่ว่าพี่บี้ก็คือเชื่อ
เออ แล้วพอเราทำแล้วพอตอนเราไป present อ่ะเขาเออเฮ้ยเฮียไอ้นี่แม่งไอ้แม่งหาแม่งกวนส้นตีนไว้เออแม่งหาแม่งกวนส้นตีนไว้อะไรเงี้ยก็เลยแบบเออเฮ้ยดีอ่ะเขาเขียนตอนนั้นก็เอาโอเคได้ได้โอกาสเริ่มทำงานตอนแรกแบบเป็นฟรีแลนซ์กับพี่บี้ก่อน
แม่งเอ้ยของจริงว่ะอ่า อ่าอ่าอ่า
ในเรื่องนั้นนะทีนี้พอปุ๊บเฮ้ยเพจแม่งเริ่มเข้ากันได้
อ่า
เออแล้วแกก็จะขยายทีมพอดีก
เออ็
เลยเฮ้ยมาทำเป็นครีเอทีฟด้วยกันไหม
อ่าเข้าเลยเต็มตัวเลย
ใช่เข้ามาเต็มตัวอยู่กับพี่บี้เดอะสกาเราเป็นหน้าที่เป็นครีเอทีฟในช่องหลักของบี้เดอะสกา
อ่า
เราก็ทำ The Snack ควบคู่ไปด้วย
เออหมายถึงว่าก็คือทำช่องของเราไปด้วย
เออเออ The Snack แบบมันมันก็มีไว้แบบมีอะไรที่แบบเราแม่งคือเป็นคนแบบชอบขี้แกล้ง
อ่า เออ
แล้วในกลุ่มคนหนึ่งมันจะมีคนชื่อ เอ เอส แม่งแบบแกล้งแล้วมันอ่ะ
อืม
เออซึ่งอันนี้ไม่ดีนะมันแบบกลายเป็นบูลลี่กันนะเออไม่ดีไม่ดี
อ่าพอพอเราเริ่มทำ The Snack แล้วคนเริ่มชอบเราก็
อืม ใช่ใช่เพราะตอนแรกตอนแรกมีแต่
ทำต่อเลย
prank เลย prank กับ challenge นู่นนี่นั่นอะไรทำแบบสิ่งที่เราคิดอะไรมันสนุกอะเวลาทำด้วยกันอะเออทำนะทำไม่ได้คิดอะไรเลย
อืม อืมก็ไม่ได้คิดอะไรตอนแรก อ่าเราออกมาตอนไหน
ออกมาตอนในช่วงเมื่อประมาณ สองสาม ปีที่แล้วเพราะว่าคือด้วยอ่าเราก็เริ่มขยับขยายคนในทีมแล้วพอแบบอยู่ด้วยกันแบบในออฟฟิศมันมันก็ขนาดเท่าเดิมไงมันก็จะแน่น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 เพราะพี่ๆก็จะมีทีมของเขาที่จะอยู่เพิ่มด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เลยแบบอ่ะ
อ่า มัน อ่า ก็เลยก็เลยคุยกับพี่บี้อ่ะ
ใช่ก็คุยกันก็ออกมามีสตูดิโอแห่ง
เฮ้ย
ใช่ใช่
ออกมาแบบเปิดสตูเลยเหรอ
ใช่ใช่เปิดสตูเลย
เอ่อเวลาคิดคอนเทนต์อะเราอิงจากอะไรหรือว่าช่วยกันคิดแล้วก็ทำเลย
การคิดคอนเทนต์มันมันผ่านมาหลายช่วงมากๆเพราะว่าตัวผมเองจะเป็นคนที่คิดคอนเทนต์เองตลอดเราเริ่มทำตั้งแต่แบบอายุยี่สิบห้า ยี่สิบหกอะไรอย่างเงี้ยจนสามสิบมันก็มีความเติบโต
อ่า
สุดท้ายนั่นแหละมันเป็นมันเป็นการเติบโตของตัวเราที่อยู่บนพื้นฐานการมีความสุขที่เรารู้จักตัวเราเองในทุกขณะแล้วบังเอิญคนดูเขาก็มีความสุขกับสิ่งที่เราเป็น
อืม เออ
นั่นแหละมันคือมันคือสิ่งที่ The Snack แม่งเป็น อย่างหนึ่งนะสิ่งที่ตัวเราคนมนุษย์เราแม่งเสียเวลาคือการไปสนใจเรื่องคนอื่นเราไม่มัวแต่ไปสนใจเรื่องคนอื่นว่าไอ้คนนู้นแม่งจะคิดกับเราอย่างไงไอ้คนนู้นแม่งจะมองเราอย่างไงไอ้คนนี้แม่งจะชอบเราไหมนู่นนี่นั่น
ก็จริง อืม
จนเราไม่ได้ย้อนกลับมาถามตัวเราเองว่า เราแม่ง
ชอบอะไรกันแน่
เออเป้าหมายของเราคืออะไร
เออ
เนี่ยเอาไอ้เวลาที่ไปสนใจเรื่องคนอื่นมาสนใจเป้าหมายของตัวเองอะ
อืม
ผมแม่งจบเลย
คือทีเนี้ยผมอะมองว่าการทำคอนเทนต์แบบเนี้ย
อืม
มันต้องมีวันที่รู้สึกว่า แม่งตันอะแม่งแม่งเฮ้ยกูจะทำอะไรดีวะคือแม่งเหมือนกูต้องหาคอนเทนต์ทุกวันเลยอะ
อืม
มีเป็นไหมหรือว่า
เราเคยตันเคยตันเพราะว่าเรามัวแต่ไปหาว่าคนอื่นแม่งทำอะไรเว้ย
หมายหมายถึงว่าไปดูคนอื่นเฮ้ยอันนี้เขาทำเขาทำเออ
อ่า อ่าแล้วพอคนอื่นแม่งทำอะไรแม่งเอ้ย
อันนี้ทำแล้ว
เอออันนี้แม่งก็ทำแล้วอันนี้แม่งก็ทำไอ้เหี้ยแม่งคิดไม่ออก
อ่ะ
แต่สุดท้ายอ่ะเราเอาเวลาทั้งหมดอ่ะ มาถามตัวเราก่อน ว่าตัวกูอยากทำอะไร
เออ
สุดท้ายมันจะเริ่มจากตัวเราก่อนเว้ยเราเคยทำในสิ่งที่คนดูชอบชอบแกล้งกันนู่นนี่นั่นแต่ในทุกครั้งที่เราไปแกล้งคนแบบหนักๆอะไรแบบเนี้ยไอ้เหี้ยเขาเสียใจเขาไม่ได้จอยอะไรแบบนั้นแบบเราแล้วตัวผมแบบเห็นอย่างเงี้ยผมไม่เป็นคนเซนซิทีฟนะเว้ยเราก็เลยแบบไอ้เหี้ยแกล้งแม่ง
แม่งไม่ได้แล้ววะ
ไม่ได้ว่ะแบบ
เอาแสดงว่าตอนนี้ก็คือถ้าแกล้งก็คือเอาเบาๆ
จะแกล้งกันเองถ้าแกล้งจะแกล้งกันเองเออแกล้งแกล้งกันเองแต่ถ้าไปแกล้งคนอื่นอะไรแบบ
ไอ้แกล้งกันเองได้แต่ถ้า แกล้ง ไม่มัน
เราใจไม่ด้านพอ
เออ ที่ฝังใจเลยอะบอกได้ไหมว่าแบบแกล้งประมาณไหนอารมณ์ประมาณไหนไปแกล้งเขายังไง
ที่ฝังใจ
รู้สึกว่าเฮ้ยเราเรามันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยการแกล้งมันมันมันไม่ได้แล้ววะ
ผม
ประมาณไหน
มีสองเคสเคสของส้มมาลี
อุ้ย
ส้มมาลีผมก็รู้สึกยังยังรู้สึกผิด
ผิด จริงเหรอ ทำไมไปทำอะไรพี่ส้ม
แบบ เขาแบบเออเราเราแกล้งแกล้งจนส้มร้องไห้อะมันก็แบบสะเทือนใจเราเออมันก็สะเทือนใจเราคือเราแกล้งให้แฟนคลับไปตามส้มก่อนล่วงหน้าสามวันที่จะมาถ่ายคลิปด้วยกันที่เนี่ย
เออ โอ้โห
เออ พอปุ๊บวันเนี้ยส้มจะมาถ่ายรายการกับเราที่สตู
เออ
ปุ๊บไอ้แฟนคลับคนนั้นแม่งก็ตามมาเจอแล้วพอตามมาเจอเสร็จปุ๊บตัวพวกเราแม่งกันส้มเอ้ยกันน้องแฟนคลับคนนั้นออกไปแล้วน้องแฟนคลับแม่งตกบันไดอะไรอย่างเงี้ยในในเซตเรื่องแต่ว่าเราเรา
ก็มา แล้ว กันแฟนคลับ อ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เออเราแกล้งแกล้งแบบให้มันตกบันได
เออปึ๊บ
อะไรเงี้ยปุ๊บแล้วแบบเอาพวกปอเต็กตึงพวกอะไรอย่างเงี้ยมาที่สตูเลือดออกไอ้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ใช่ แล้วแบบไอ้เหี้ยพอปุ๊บ
แม่งเถื่อนจัดพี่ส้มก็คือสงสารแฟนคลับถูกป่ะ
เออใช่ใช่ใช่คือด้วยส้มเขาแบบเป็นคนน่ารักมากเขาก็สงสารเห็นใจแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยแม่งจึกเลยเย้ยกูแม่ง
และและและแล้วก็คือตอนบอกเขาว่าแบบเฮ้ยแกล้งนะ
มันไม่ทันแล้วมันไม่ทัน
คือเขานึกว่ามันเป็นเรื่องจริงไปแล้ว
เออเออมันเลยแบบไอ้ที่มันเป็นความรู้สึกที่แบบมันคิดไปแล้วมันเชื่อว่าไปแล้วอะไรเงี้ยเออเออ
แล้ว มันเกิดขึ้นจริงไปแล้วเอ้าแล้วทำไงอะ
ก็ต้องแบบให้เขาใจเย็นๆแล้วแบบเออ
เย็นก่อนแล้วก็บอกว่าอุ้ย
ต้องพาไปกินสมยศตรงนั้น <laughs> ไปกินข้าวไปกินข้าวแล้วกลับมาเออแบบถึงแบบให้ใจเย็นเนี่ยจะจะไปทำอย่างนั้นทำไมสู้แบบเออชวนเขามาทำอะไรสนุกสนุกด้วยกันดีกว่ามาเล่น challenge กันไปเที่ยวกันเราเรายังมีความชอบของตัวเราเองอีกหลายอย่างเยอะแยะมากมาย
อ่ะ ทีนี้เมื่อกี้เอ่อคือพี่จิโน่เป็นคนชอบรองเท้าตั้งแต่ตอนไหน
อืม เอาจริงตั้งแต่เด็กละ
เด็กนี่คือปอหรือมปอเลยอ่ะ
ใช่ ตอนปอเลยพ่อแม่เป็นครูแล้วเป็นครอบครัวกีฬามันจะมีตลาดนัดที่เรียกว่าคลองถมแต่เราเนี่ยจะไปขลุกอยู่กับที่ร้านขายรองเท้ามือสองและคู่ละร้อยเก้าเก้าจะอยู่อย่างนั้นไม่ไปไหนอยากมีรองเท้าเยอะๆมาตั้งแต่ตอนนั้นแต่แบบไม่ได้คิดไม่ได้ฝันว่าแบบจะมาคั่งรองเท้าแบบมีรองเท้าคู่แพงๆอะไรอย่างงี้นู่นนี่เพราะโอ้โหสำหรับเรารองเท้าคู่ละห้าพันแม่งก็แพงแล้ว
อ่า เออในช่วงแรกๆนี่ก็คือโอ้จริงๆอ่ะคู่คู่ทั่วไปอ่ะสองพันก็รู้สึกไม่ไม่อยากเสียตังค์ซื้อแล้วอ่ะ
ใช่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 จะซื้อรองเท้าซื้อแค่ตอนเซลล์ไอ้ปอนเนี่ยเป็นตัวจุดเริ่มต้นเลย
<laughs> ทำไม
ไม่ใช่ปอนนี้นะ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมช่องเขาเดอะสแน็คปอนเดอะสแน็คเออพี่ปอนเดอะสแน็คบอกว่าอะไร
เออ เออ แบบ วันหนึ่งแม่งเฮ้ยพี่ถ่ายคลิปนี้ผมซื้อรองเท้าใหม่เดี๋ยวเขามาส่งที่สตู Nike Supreme Tempo อะไรของมันอะเท่าไหร่ปอน หมื่นเจ็ดฮะ ไอ้เหี้ยรองเท้าคู่ละหมื่นเจ็ดมึงบ้าหรือเปล่าไอ้พวกวัตถุนิยมนี่โอ้ยด่าเลย
ไอ้ ไอ้พวกวัตถุนิยมเนี่ย
ผมด่าคำนี้เลยไอ้พวกวัตถุนิยมมึงบ้าหรือเปล่า
หมื่นเจ็ด เออเออ
มึงซื้อรองเท้าอะไรคู่ละหมื่นเจ็ดทรงอย่างกับเหมือน
อะไรอ่ะ
เหมือนก้อนขี้อะไรสักอย่างอะเออ
นี่แต่พี่แค่มีตูพีมแค่นั้นเลย
เออ ดูมีอะไรวะไอ้ปอนมึงบ้าปะเนี่ยเวลาไปเดินไปเดินสยามไอ้เหี้ยแบบคนมอง
หมื่นเจ็ด เขา เขาใส่ซูพีม
เฮ้ยไอ้เหี้ยคนมองโอ้ยรองเท้าพี่เท่มากเลยเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งคนแม่งชมรองเท้าแล้ว
เชี่ยไอ้แม่งมาว่ะมาว่ะเออเออเออ
เออแล้วก็อืมไอ้วัตถุนิยมเอ้ยยังแซวแซวยังแซวแซวอยู่เออวัตถุนิยมเอ้ยโอ้โหสังคมในเดอะสกา
เอ้ย เออเออเออ อ่าเข้าใจแม่งเริ่มมาแล้ว
เริ่มคุยเรื่องรองเท้ามีทีนั้นเริ่มแม่งถูกฝังไปในหูฝังไปในหูเออแล้วเราก็แบบด้วยความที่มันมีฐานฐานของการชอบรองเท้าอยู่หน่อยอ่ะ
อ่า อ่า อ่าอ่า
พอมีอะไรมาเขี่ยแม่งก็เริ่มแล้ว
อ่าเฮ้ย
เออ
แสดงว่าคู่แรกที่แบบแพงๆเลยตอนนั้นจำจำได้ไหม
กันดั้ม Air Max เก้าสิบแปดสีขาวน้ำเงิน
อ่า
ขาวแบบสีเหมือนตัวการ์ตูนกันดั้มอ่ะ
อ่าเอออ่าขาวน้ำเงินอืม
เออ Air Max กันดั้ม เก้าพัน กว่าบาทถึงหมื่นหนึ่งซึ่งตอนนั้นแพงที่สุดในชีวิตละ
อ่า ตรงรู้สึกโหเชี่ย
ปุ๊บแม่งไอ้เหี้ยเอ้ยอ่ะเพื่อคอนเทนต์ไว้เห็นไอ้ปอนพออัพคลิปลงไปอ่ะคนแม่งดูเยอะ
เอาเหรอ
เฮ้ยแม่งทำคลิปซื้อรองเท้าอย่างนี้แม่งคนก็ดูเยอะนี่หว่าอ่ะก็เริ่มเอาวะพี่เอาคู่ไหนดีวะ
อืม
search ในกลุ่ม
กลุ่มขายรองเท้าเหรอ
อ่าในกลุ่มขายรองเท้าพวก Air Max เก้าสิบ
อ่า
Nike อะไรอย่างเงี้ยเออ
เออเออ
ไปกลางคืนอ่ะ
เออ
กว่าจะ search หาเจออ่ะ
คือ ไม่รอแล้วกูจะเอาแล้ว
เออไม่รอแบบมันต้องได้พอใส่เท่านั้นเลยสุบโอ้โหเสียงสวรรค์ตังจ่ายตังค์ขอบคุณครับปุ๊บโอเคปิดคลิปไอ้เหี้ยคลิปแม่งมา
เออ แบบคนดู
เออคนดูคนชอบคนชอบแบบชอบดูเราแม่งเสาะหาซื้อรองเท้าอะไรแบบเนี้ยเงินเดือนมาเท่าไหร่พูดง่ายๆว่าไม่ไม่ยอมมีเงินเก็บอ่ะขอให้กูมีกินกับจ่ายค่าห้อง
แสดงว่า สิ่งของทุกอย่างรองเท้าคืออันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งพอถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะไอ้เหี้ยแม่งใส่แต่คู่เดิมๆ
แม่งใส่ใส่ยังไม่กี่คู่อะแล้วมันก็ใส่คู่เดิมอะ
แต่ทุกวันนี้แม่งเบาแล้วว่ะ
อามก็อามก็จะแบบเพราะว่าเต็มไปหมดแล้วอะ
ด้วยด้วยแล้วก็โดนดุเยอะด้วย เออ โดนดุเยอะเออเออสำคัญ
เนี่ยสำคัญ เออโอเคทีนี้อีกหนึ่งความชื่นชอบก็คือกีฬา
อ่า
ใช่ไหมฟุตบอล
ใช่ใช่ใช่
เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่โอ้ผมเห็นดูตอนนี้เอ้ยไปแต่สนามฟุตบอล
เออเออเออตอนมัธยมเป็นตัวโรงเรียน
เฮ้ย
เออเล่นเล่นเป็นตัวโรงเรียน
แสดงว่าต้องคือชอบเล่นเลยแหละ
ใช่ก็จะเล่นมาตั้งแต่เด็กเลย
อ่ะแล้วถ้าถ้าดูบอลนะ
นุ้ยต้องแมนยูดิ
เฮ้ยจริงป่ะ
จริงอันนี้ทีมอะไร โอ้ย
โอ้โหจบแล้วกูไม่ได้แล้วเอ้ยตัดไม่สัมภาษณ์แล้วไม่เอาแล้วเฮ้ย
เฮ้ย ต้องแมนยูดิต้องแมนยู
เฮ้ย ชอบเพราะอะไรทำไมวะเด็กผี
ตอนแรกตอนแรกก็จะไปลิเวอร์พูลเว้ย
โอ้ยมี
ตอนแรกเออตอนแรกจะไปลิเวอร์พูลเพราะว่าพ่อเชียร์สิบขวบได้มั้งมันถึงจุดที่เราจะต้องแบบเลือกว่าเราจะชอบทีมอะไรเออมันมีแบบ
อ่ามันมันเป็น feel แบบไอ้ไอ้ช่วงปใช่ไหม
เออเออใช่ใช่
ก่อนเข้ามเนี่ย
ใช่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 
อ่าช่วงนั้นน่ะเป็นจุดเออใช่ผมก็ประมาณนั้นปห้าเออ
ใช่ใช่แล้วทีนี้แล้วทีนี้พอปุ๊บเชียร์ลิเวอร์พูลตอนนั้นแม่งเล่นยังไงมันก็ไม่ชนะเรารู้สึกมันไม่เก่งอ่ะใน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 
อ่าอ่ายุคนั้น
ในยุคตอนเออในยุคนั้นเออ
ยุคนั้นมันคือยุคแมนยูไงเออ
ใช่พอปุ๊บไอ้เหี้ยพ่อเชียร์ทีมกากอ่ะ
เอ้ย
นะตอนนั้นนะขอโทษแฟนลิเวอร์พูลนะ
โอ้ยอะไรนะเฮ้ยเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวพอเชทีมกา
ฮะ เออทำไมพ่อเชียร์ทีมกากไอ้ทีมนี้เก่งทำไมพ่อไม่เชียร์
เออ
เออเราเลยมาเชียร์แมนยูดีกว่าทีนี้ก็เริ่มเชียร์แมนยูมาเลย
ผมอะก็เหมือนเหมือนคล้ายๆพี่นะคือผมเคยจะเชียร์แมนยูเว้ยตอนเด็กๆป่วยบ่อย
อืม อืม
แล้วจะชอบมากเวลาป่วยเพราะจะได้ไป admit ที่โรงพยาบาลมันจะได้ดูบอลเว้ยถ้า admit อะมันจะไม่เสียตังค์ประกันใช่ป่ะ
อ่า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 
เออแล้วพ่อพ่อทำ เอ เอ ใช่ไหมไอเสื้อแมนยูอะ เอ เอ
เดี๋ยวนะ
เออ
อ่าอ่าอ่า
จริงตอนนั้นอะแล้วผมเห็นแบบป้ายโฆษณาโรนลโดมันเหลอหลาอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า อ่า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 
โอ้ยแม่งเท่แล้วแล้วแม่งเก่งด้วย
อ่าอ่าเออมันเก่งเลยตอนนั้นน่ะ
เก่งมากตอนนั้น
อ่าฮะ
แต่ด้วยความที่แมตช์ที่ผมจำได้เลยไปถล่มที่โอลด์แทรฟฟอร์ด สี่หนึ่ง
ยุคต่อเลสมา
ตอเลส
อ่า
ที่ตอเลสแบบว่าเบียดวิดิตอ่ะอ่าเบียดเออ
อ่าวีเด็ดวีเด็ดอ่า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 
เลย แล้วตอเลสก็หลุดไปยิง
โอ้โหแม่ง
โอ้โห
เดือดจริง
แบบเฮ้ยเชี่ย
เออ
มันมีทีมเอ้ยทีมเหี้ยอะไรวะเฮ้ยอย่างเก่งเออมันจะมีแมตช์แบบ
อ่าอ่า
เราตั้งใจจะดูแมนยูนี่แหละ
อ่า
เออแต่แบบ
อ่าเออเก่งจังวะ
ไอ้เหี้ยแม่งแม่งเก่งจังวะ
เออเออเออ
เออรู้สึกชอบตอเลสแล้วคนที่ชอบสุดคือเจอร์ราร์ดตอนนั้นแบบเออชอบ
อ๋ออ๋อที่ที่เขาลื่น
เนี่ยมันมันมันอันนั้นมันเขาแก่แล้วไงเออแก่แล้ว
อ๋ออ๋อเขาแก่แล้วเขาแก่แล้วที่เขาลงไปแดงเดือดสุดท้ายเขาแล้วเขาแบบไม่กี่วิ
สามแปดวิเออ
ไม่เออเออแล้วก็โดนอ่าอ่าอ่า
มันเป็นจริงนะมันไม่สามารถเปลี่ยนได้นะ
อืมอืมจริงจริงเปลี่ยนไม่ได้ยังไงก็เปลี่ยนไม่ได้
ถ้าจุดถูกไหม จนยุคนี้ก็ยังแบบ
ใช่เปลี่ยนไม่ได้ต่อให้แบบมาเมื่อปีสองปีที่แล้วแม่งแบบปอแปรปอแปรปอแปร แบบ
มึงก็ต้องทำ
เออมันมันมันก็ไอ้เหี้ยเอ้ยก็รักไปแล้วอ่ะ
เออมันไม่สามารถเว้ยคือคนที่เชียร์บอลน่ะ
เออเออเออ
ไม่ไม่มีพวกแฟนบอลที่แบบว่า เลิกเชียร์แล้วอะไร
อ่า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 เออ
อันนั้นไม่ไม่ได้ดูจริงมันมึงอันนี้รู้เลยว่ามึงแบบว่า
เออเออไม่ได้ดูจริง ใช่แม่ง
มึงเชียร์แบบเชียร์ขำๆอ่ะ
เออเออ
แต่เรามีมีอัดไหมมีอัดลงคอนเทนต์น่ะ
ฮะไม่มีไม่มี
จริงเหรอทำไมไม่ไม่ลองทำอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแดงเดือดหน้าเดี๋ยวมาเชียร์บอลด้วยกัน
จริงเปล่า
เออเดี๋ยวแดง
เออเป็นอย่าง
เออเออมามาบัฟกันดีกว่า
จริงหรือเปล่า ได้เลยเอ้ย
โอเคโอเค
จริงนะ
จัดไปอ่า
อ่าก็รอดู
โอเครอดูรอดูรอดู
โอเคจัดไปทีนี้เรื่องสุดท้ายของวันนี้ละ
อะไรฮะ
เรื่องคุณแฟนคุณนะเอาอย่างนี้ก่อนนะเจอเจอกันได้ไงเจอกันได้ไง
อุ้ยเคยไปถ่ายไปถ่ายละครด้วยกัน
เอาจริงเหรอ
ไม่ใช่ละครเป็นหนังตอนนั้นเป็นหนังของประเทศพม่าเขาทำร่วมกับคนไทย แคร์เป็นนางเอกส่วนผมเป็นเอ็กต้าไปเป็นหมอในเรื่องนั้นเออเออ
เฮ้ยจริงจริงเหรอเนี่ยเออคุณเป็นเอ็กต้า
จริงจริงจริง เออเป็นเอ็กต้า
เอาพี่แคร์เป็นนางเอกของเรื่อง
เป็นนางเอกของเรื่อง
แล้วพระเอกคือใคร
เออเป็นซุปตาพม่าเลยมันเป็นแบบเป็นการร่วมมือกันระหว่างไทยกับพม่าอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ อ่าอ่าอ่าเออคุณไปเป็นคุณหมอเอ้ย
เออ เออผมเป็นคุณหมอ
หมอยีนเงี้ย
เออ
ยังไงยังไง
แล้วก็เริ่มรู้จักกันก็แบบมี Facebook กัน
อืม
อะไรเงี้ยแต่ก็แบบไม่ได้คุยกันนะตั้งแต่ตอนนั้นนะแบบห่างกันไปแบบเป็นปีอ่ะ
มันไม่ได้คุยกัน ตอนนั้นเป็น The Snack ยัง
ยัง
ช่วงที่ทำฟรีแลนซ์กับเพื่อนอะไรบ้างช่วงนั้น
อ่าอ่าอ่าช่วงนั้นช่วงนั้นทำฟรีแลนซ์
หูนานมากเลยนะ
ใช่ก็ลางานไปเล่นอ่ะไปห่างไปปีนึงอ่ะเออวันนั้นเห็นเขา on อยู่มั้งดึกๆแล้วแล้วก็ทักทักเข้าไปนอนดึกแท้เหลา
เอ้
อะไรเงี้ยเอออะไร
ยกูชอบอ่ะ
อะไรเงี้ย
นอนดึกเท่า
นอนดึกแท้เหลาอะไรเงี้ย
เออ เออเออเออ
อ่าเขาเอ้ยเฮียแม่งตอบมาเว้ยเอออะไรเงี้ยเออก็เริ่มแบบคุยคุยหยอดหยอดเพราะตอนนั้นเขาโสดด้วยมั้ง
เออ อ่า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 
อืมอืมอืมคุยกันเกือบประมาณปีนึงกว่าได้เป็นแฟน
คนก็สงสัยเฮ้ยจีโน่ไปจีบดารามาได้ยังไง
ตอนนั้นเขาก็เป็นดาราแล้วตอนนั้นเขาเป็นดาราเออพอพอปุ๊บเริ่มทักทายไปตอนนั้นเราก็ทำทำอยู่เดอะสกาละ
เออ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  อืม
เออเพราะว่ามันหนึ่งปีให้หลังปีกว่าๆเนี่ยแหละ
อ่า เออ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 แล้วแล้วไปไปขอเป็นแฟนเขาได้ไง
เออก็เริ่มทำ ไอ้เชี่ยแม่งก็จำไม่ค่อยได้ว่ะไปดูหนังแล้วแบบไปรับไปส่งไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เอาเวลาเขาอ่าไปถ่ายละคร
ไม่ไม่ไม่
อ๋อไม่เหรอ
ไปเราไปถ่ายละครเข้าไปเพราะว่าเราเตรียมตัวเราไม่กล้าแบบไปเจอสังคมเขาเออแล้วแบบเราไม่กล้าไปลุกขนาดนั้นก็พิสูจน์ตัวเองอยู่พักหนึ่ง
อ่ะเราก็แบบเออเออไม่ไม่ไม่ อืม
อุทิศเวลาทั้ง
จริงเลย
โอ้โหอันนี้คืองานหลักเลยอ่ะ
โอ้โห
จริงๆจีบแคร์คืองานหลักจนจนแม่งแบบเสียงานเสียงานเสียการอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวไอ จริงไหมเนี่ย
เออมาง่วงที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยแบบรู้สึกไม่ชอบตัวเองตอนตอนนั้นน่าน่าจะเริ่มเป็นแฟนกันแล้วเราติดเขามากอ่ะบอกเขาตรงๆเลยเธอเรา
เออ
เราติดเธอมากไปงานเราเสียเราต้องขอแบ่งเวลามาให้งานเราแต่ไม่ได้หมายความว่าแบบไม่ได้รักเธอน้อยลงไม่ได้เพราะว่าผมมีอะไรกับเขาอะตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ผมจะคุยกับตรงๆกับเขาตลอดเออ
เออ เออเข้าใจ แล้วเขาเข้าใจไหม
เขาเข้าใจแต่ตอนแรกยังไม่เข้าใจเออเขาก็ปรับตัวช่วยเรามันก็เลยทำให้แบบงานเราก็ไปได้เราแม่งก็
เขา
comeback comeback มาได้อะไรเงี้ย
เออเออเออแต่เคยเคยแบบว่าจะเลิกกันไหมทะเลาะกันเหรอทะทะเลาะกันหนักเงี้ย
อะไร เคยใช่ ทะเลาะเรื่องอะไรจำไม่ได้ผมแม่งเป็นประเภทที่แบบจำเรื่องหลายๆไม่ได้
ไม่ค่อยจำ
เออไม่ค่อยจำ
เออเออเออ
ต้องต้องถามเขาเขาจะจำได้หมดเลย เออเขาจำได้หมดให้
เออแต่ผู้หญิงผู้หญิงก็จะจำแม่นนะ
เออผู้หญิงจำแม่นจริง
เออกลัวปะกลัวเขาไหมกลัวเขาไหม
ไม่กลัวไม่กลัวเกรงใจ
ไหนโถ่เอ้ยแหมเราก็ คลิปที่พี่ทำอ่ะมันมันมีความรู้สึกแบบหึงจริงแบบ
โอ้ยผมเป็นคนขี้หึงอยู่แล้ว
เออแล้วทำไงอ่ะ
ไม่ขัดขืนได้แล้วไม่ขัดขืนไม่ ยอมเว้ย
ถ้าอยากรู้ว่าจีโน่จุกอกจุกใจแค่ไหน ก็ต้องไปดูกันเลย
ผมเป็นคนที่หึงแต่ผมเป็นคนที่เข้าใจเหตุผล แค่แบบไปเตะบอลสมมุตินะไปเตะบอลแล้วแบบมีนักบอลหล่อๆหน่อยไอ้แคร์ไปด้วยเออแบบทำ
เออ อ่ะแบบแบบพี่แคร์ พี่แคร์ไปด้วยปุ๊บ เนี่ยบอลรอ
ทำทรงแบบ
โชว์
แบบไอ้แคร์ไอ้แคร์แบบแค่แบบเผลอไปมองแล้วแบบอะไรอย่างงี้หน่อยแล้วคุณด้วยเราเป็นผู้ชายเราเราจะรู้
รู้ว่าไอ้เฮียมึงมึงมึง
เออไอ้มึงมึงมองอย่างเงี้ยไม่โอเคนะมองอย่างเงี้ยไม่โอแบบผมก็หึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยวิธีการแก้ปัญหาแค่ไม่เอาเขาไปสนามบอล
โถ่เอ้ยเออก็จบจบไปอ่ะแล้วแล้วไอ้คลิปคลิปที่ทำอ่ะ
เราก็ ไม่ได้ หึงหรือว่าไม่ได้อะไรขนาดนั้นแต่แบบมันก็จักกะจีอ่ะเอามันก็จักกะจีแบบเอ้ย
เออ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 แม่งแบบแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับกับชีวิตคู่
เอ้ย ไม่ได้มีไม่ได้มี
โอมีวางแผนไว้ไหม
ฮะ
วางแผนยัง
มีมีมีวางแผนไว้อยู่ก็มีคุยคุยกันอยู่แต่ว่าเราก็โฟกัสกับเราเราอยากให้พื้นฐานเราไม่ไม่แน่นก่อน
งาน อืม
เออ
เออเออเออ
ใช่ใช่
คือวันนี้แบบดีใจมากที่
ครับ
ได้มาคุยกับพี่โน่
ยินดีครับยิน
นะฮะ ฝากอะไรถึง น้องๆหน่อย
ถ้าอยากจะให้ฝากก็คงเป็นเรื่องของการลงมือทำ
ยังไงฮะ
ลงมือทำไปเลย
อืม
ในสิ่งที่เราคิดว่ามันมันดี เออสิ่งที่มันดีคืออะไรไม่เดือดร้อนตัวเราไม่เดือดร้อนคนอื่นและไม่เดือดร้อนสังคมไม่ต้องกลัวที่จะเกิดปัญหา
อืม อืม
สนุกกับปัญหายิ่งเรายิ่งลงมือทำและเจอปัญหา
เออ อืม
เยอะเท่าไหร่นั่นหมายความว่าเราแม่งเก่งขึ้นในทุกๆวันเลย
เออ
อืม
จีโน่ The Snack ครับผม แต่ว่าลืมก่อนที่เออเป็นธรรมเนียมรายการก็คือ
อ่า
เราจะมีให้แบบว่าเซ็นเสื้อนิดนึงนะครับแขกรับเชิญทุกคนจะมีใช
อ่า อ๋ออ๋อ โอเค่ อืม นี่
อ่าของจริง
ไปไปผมให้
นี่
นี่ครับ
อันนี้คือลายเซ็น
ใช่ครับลายเซ็น
อันนี้เป็นแทน
ใช่เป็นแทนตัวผมครับ
นี่นะฮะคุณยีนหรือว่าคุณจีโน่
ใช่
The Snack ครับวันนี้ขอบคุณมากครับพี่จีโน่ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับยินดียินดีเดี๋ยวแดงเดือดมาดูกัน
ขอบคุณครับ เอ้ยจริงเปล่า
จริงจริงจริง
อ้าวก็ฝากติดตามด้วยครับรายการปอนออนแอร์นะครับในทุก อี พี ก็ติดตามด้วยว่า อี พี นี้จะเป็นใครนะครับสำหรับฝากติดตามด้วยครับช่องช่องทางการติดตาม
The Snack นะครับผมฝากติดตามไว้ด้วยครับในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ The Snack ในทุกๆช่องทางเลยครับทั้ง TikTok อ่า ไอ จี Facebook YouTube
YouTube
ทั้งหมดเลยครับ
พิมพ์ The Snack
ครับผม
แค่นั้นเลยครับ ก็ติดตามไว้ทุกทางพี่ปอนพี่จีโน่
ใช่ครับ
ติดตามด้วยนะครับโอเคครับ The Snack ครับพี่จีโน่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครั บขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากพี่สุดยอด
บ๊ายบาย
ของจริง
โอเค